ต่อมานะครับเราดูในข้อที่ 15 นะครับ ข้อที่ 15 เนี่ยถูกไหมครับ ก็จะคล้ายๆกับข้อแรกข้อต้นๆที่อยู่ ในข้อสอบชุดนี้นะครับ ก็เป็นการทำไมลูกหาอะไรครับ เขาบอกว่า which pair of words start with the same consonant sound นะครับนะไอ้ consonant คืออะไรถูกไหมครับ consonant คืออะไรครับ consonant ก็คือพยัญชนะถูกไหมครับนะพยัญชนะ ฉะนั้นโจทย์เขาถามว่าอะไรว่าคำคู่ใดที่เริ่มต้น เพราะว่า start คือเริ่มต้น เริ่มต้นด้วยเสียงพยัญชนะที่เหมือนกัน เพราะใช้คำว่า same ที่แปลว่าเหมือนถูกไหมครับที่แปลว่าเหมือนนะครับนะว่าคำคู่ใดที่เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นด้วยเสียงถูกไหมครับพยัญชนะที่เหมือนกัน เราก็ต้องมาดูว่าถูกไหมครับนะเราก็ต้องมาดูว่าข้อใดบ้างที่เหมือนกันอย่างข้อ A นะ king king ถูกไหมครับฉะนั้นเสียงเริ่มต้นเนี่ย king ตัวนี้มันขึ้นเริ่มต้นด้วยคอควายถูกไหมครับและคำว่า knife knife ตัวนี้มีตัว k ก็จริงแต่ไม่ได้อ่านออกเสียงตัว k นะครับมันจะอ่านออกเสียงตัว n ก็คือตัวทำไมครับนอนหนูนะครับนะ knife นั่นเอง knife นั่นเองนะครับต่อมาข้อ B phone นะครับอันนี้ออกเสียง for fun ถูกไหมครับนะเสียงแรกเป็น for fun นะครับต่อไปคำว่า porn ฉะนั้นเสียงคำว่า porn เป็น porn ตัวเนี้ยนะครับนะ เป็นเสียงพอพานถูกไหมครับนะข้อ C ครับ tea tea ที่แปลว่าชาออกเสียงทอทหารถูกไหมครับและ three นะครับ three อันนี้อ่านว่า three นะครับ three จะออกเสียงเป็นทอทงนั่นเองนะครับนะ three นะครับ three นะครับส่วนข้อ D ครับข้อ D ก็คืออะไรครับ ring ring อันนี้ ring แล้วก็อะไรครับ rabbit นะครับ rabbit ฉะนั้นเนี่ย rabbit ฉะนั้นข้อไหนน่าจะทำไมครับออกเสียงพยัญชนะแรกเหมือนกันครับก็คือข้อ D dog นั่นเองนะครับนะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องทำไมครับมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของอะไรครับ phonics นะครับการอ่านออกเสียงของคำศัพท์ด้วยนั่นเองนะครับนะต่อมาในข้อที่ 16 ก็จะคล้ายกับข้อที่ 15 แต่โจทย์เขาพูดถึงในรูปพูดถึง vowel vowel คือเสียงสระถูกไหมครับนะฉะนั้นเขาบอกว่า which pair of words had the same vowel sound เขาบอกว่าคำคู่ใดมีเสียงสระเหมือนกันถูกไหมครับนะข้อ 6 ข้อที่ 16 ถามว่าคำคู่ใดที่ทำไมลูกมีเสียงสระเหมือนกัน ถูกไหมครับมีเสียงสระเหมือนกันฉะนั้นเราก็ต้องมาดูว่ามีเสียงสระแบบไหนบ้างนะครับดูข้อ A อ่านว่า kind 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 ก็คือออกเป็นเสียงสระอะไรครับสระ I นั่นเองถูกไหมครับนะ kind นั่นเองนะครับต่อมาคำว่า thing คำนี้อ่านว่า thing thing ก็เป็นเสียงสมัยครับสระอีอ่ะถูกไหมครับนะสระอีนั่นเองนะครับนะฉะนั้นเนี่ย น่าจะยังทำไมครับ ไม่ถูกต้องนั่นเองนะ ต่อมาข้อ B ข้อ B ครับ ข้อ B คือคำว่า same อ่านว่า same นะครับ same ออกเสียง A ถูกไหมครับนะ ส่วนคำว่า cap นะครับ cap นะครับอ่ะออกเสียง A แต่เป็นเสียงยาวเหมือนกันนะ ต่อมาข้อ C ครับ meet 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 ต่อมาคำว่า wet ครับ wet ถูกไหมครับ wet ฉะนั้น wet meet ถูกไหมครับนะ ฉะนั้นสระเอียสระอีนะครับนะสระอีนะครับกับสระอีจะออกเสียงเป็นเสียง e ยาวนะครับนะ ส่วน wet เนี่ยจะออกเป็นเสียงสั้นนั่นเองนะครับ ข้อ D dog ครับ rose สระ o ถูกไหมครับ ตัว o นะ ออกเสียง o นะครับ ส่วนตัวคำว่า clock ตัวเนี้ยถูกไหมครับนะ ออกเสียงออกนั่นเอง ฉะนั้นเนี่ยข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกครับ ต้องเป็นข้อ B boy ใช้คำว่า same นะครับนะ same และคำว่า kept นั่นเองนะครับนะ ออกเสียงเดียวกันนั่นเองนะครับนะ คล้ายๆกันนะครับ ต่อมาในข้อที่ 17 ในข้อที่ 17 ถูกไหมครับ ในข้อที่ 17 ข้อที่ 17 โจทย์ถามว่าอะไรครับ ข้อที่ 17 โจทย์ถามว่า what does this sign mean ก็ถามว่าอะไรครับ sign นะครับนะ อันนี้เกี่ยวขอแก้นะ S I G N นะ ก็ถามว่าป้ายนี้หมายถึงอะไรนะครับ ป้ายนี้หมายถึงอะไรนั่นเองนะครับ ดูในข้อที่ 17 ดูรูปภาพด้วยนะครับ ป้ายนี้หมายถึงอะไรนะครับนะครับ หรือป้ายนี้มีความหมายว่าอะไรนั่นเองนะครับนะ ฉะนั้นเราต้องเลือกคำตอบให้ถูกต้องนะครับนะก็อย่างข้อ A บอกว่าอะไรครับ Don't use mobile phone outdoor บอกว่าอะไรครับ ห้ามใช้โทรศัพท์มือถือด้านนอก B you can use Wi-Fi in this area คุณสามารถอะไรลูกใช้ Wi-Fi ในพื้นที่นี้หรือบริเวณนี้ ข้อ C ครับ You must not use your mobile phone คุณต้องไม่ใช้หรือคุณห้ามใช้โทรศัพท์มือถือนะครับนะ ข้อ D dog คืออะไรลูก switch on อ่ะ switch on มันแปลว่าเปิดนะลูกนะ เปิดนะ switch on หรือคำว่า turn on นะครับ แปลว่าเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับนะ เปิดอะไรลูก switch on mobile phone เปิดโทรศัพท์ หรือใช้โทรศัพท์ when you เลยลูก when you see this sign ที่คุณเห็นป้ายนี้ อันนี้ป้ายอ่ะ ถ้ามันมีการขีดขีดตรงกลางขั้นมาแบบนี้มันน่าจะเป็นการป้ายที่ว่าทำไมลูกห้ามนั่นเองถูกไหมครับนะ ฉะนั้นหนูคิดว่าข้อไหนเป็นการบอกว่าห้าม ฉะนั้นก็ต้องเป็นข้อ C cat ถึงจะถูกต้องนั่นเองนะครับนะ C cat ถึงจะถูกต้องนั่นเองนะครับ ต่อมาดูตรงนี้นะครับ ข้อที่ 19 แล้วก็ข้อที่เท่าไหร่ลูก 20 นั่นเองนะครับนะฉะนั้นข้อที่ 18 เนี่ยมันหายไปนะครับนะอ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับ เราจะต้องดูเลยลูก ดูอะไรครับ ดูแผนที่แล้วตอบคำถามให้ถูกต้องถูกไหมครับนะ ในแผนที่เนี่ยมันมีคำว่าอะไรครับ bookshop bookshop 1 School ถูกไหมครับนะ school ตรงนี้โรงเรียนนะครับนะต่อมาตรงนี้คือ Blue Street คือถนนที่ชื่อถนน Blue Street ถูกไหมนะครับเราเริ่มต้นตรงนี้นะครับนะเราเริ่มต้นตรงนี้นะครับตรงที่ครูกากาตรงนี้เริ่มต้นตรงซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือตลาดถูกไหมครับนะคือซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นแหละต่อมาฝั่งนี้จะเป็นถนน White ชื่อถนนว่าถนน White อ่ะชื่อถนนของเขานะครับนะตรงถนน White มีอะไรบ้างลูกมี library ห้องสมุดมีอะไรลูกมี pet shop คือร้านขายสัตว์เลี้ยงมี museum คือพิพิธภัณฑ์และมี restaurant ก็คืออะไรครับภัตตาหารและถนนฝั่งนี้คือถนนครับ Green Street ชื่อถนนของเขาชื่อ Green Street และฝั่งนี้คือ Park นะครับไอ้ฝั่งตรงนี้มาคือถนนอะไรลูกถนน Red Street คือถนนชื่อถนน Red Street นั่นเองนะ ฝั่งถนน Red Street มีอะไรบ้างครับมี park คือสวนสาธารณะแล้วก็มี swimming pool คือสระว่ายน้ำนั่นเองถูกไหม ทีนี้เราต้องดูแผนที่ก่อนว่าตำแหน่งของแต่ละอันอยู่ตรงไหนกันบ้างนั่นเองนะครับอยู่ฝั่งไหนกันบ้างนั่นเองนะโจทย์ถามว่า which sentence is correct ประโยคไหนถูกต้องถูกไหมครับประโยคไหนถูกต้องนะครับนะคือถูกต้องประโยคเนี่ยมันจะต้องสอดคล้องกับแผนที่ที่อยู่ด้านบนด้วยถูกไหม นะครับนะซึ่งเรามาดูข้อ A บอกว่าอะไรลูก Restaurant is between pet shop and museum เขาบอกว่าภัตตาคารเนี่ยอยู่ระหว่างร้านขายอะไรลูกขายสัตว์เลี้ยงและพิพิธภัณฑ์เราไปดูซิถูกไหม ร้านอาหารอยู่ตรงไหนลูกอยู่ตรงนี้ทำไมครับระหว่างหนูจำไว้ว่าถ้าใช้คำว่า between คือจะต้องมีตรงนี้อีกอันหนึ่งถูกไหมครับนะจะต้องมีสถานที่ตรงนี้อีกอันหนึ่งถึงจะใช้คำว่าระหว่างได้เพราะว่า between คือระหว่างสิ่งสองสิ่งถูกไหมครับนะฉะนั้นเขาบอกว่า red เขาบอกว่าภัตตาคารอยู่ระหว่างสัตว์เลี้ยงและพิพิธภัณฑ์ฉะนั้นเนี่ยหรือมันอยู่ตรงนี้อ่ะฉะนั้นมันไม่ได้อยู่ระหว่างมันอยู่ใกล้มันอยู่ติดกับทำไมครับหรืออยู่ข้างหลังหรืออยู่ข้างหน้าเท่านั้นเองฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่นั่นเองฉะนั้นข้อ B ข้อ A เนี่ยไม่ถูกนะต่อมาข้อ B ครับเขาบอกว่าอะไรลูก เขาบอกว่าอะไรครับพิพิธภัณฑ์ตรงข้ามกับสวนสาธารณะถูกไหมอ่ะพิพิธภัณฑ์อยู่นี่และสวนสาธารณะอยู่ตรงนี้ถูกไหมแสดงว่าอยู่ตรงกันข้ามจริงไหมอ่ะจริงเราก็เลือกตอบข้อ B boy ถูกต้องนั่นเองนะครับนะอ่ะทีนี้เราลองมาดูข้อ C กันบ้างเรา หาข้อถูกต้องแล้วต่อมาดูข้อ C กันบ้างข้อ C บอกว่าอะไรลูก Bookshop is on Red Street เขาบอกว่าอะไรลูกร้านหนังสืออยู่บนถนน Red Street จริงไหม เรามาดูตรงถนน Red Street ตรงนี้เห็นไหมจริงป่ะไม่จริงฉะนั้นร้านหนังสือมันอยู่ตรงไหนล่ะลูกร้านหนังสือมันอยู่ตรงถนน White Street หรือ Green Street มากกว่าถูกไหมครับฉะนั้นข้อนี้จึงไม่ใช่ข้อ C ล่ะข้อ D dog ล่ะลูก Supermarket is next to the park เขาบอกว่าทำไมลูกเขาบอกว่าอะไรครับ ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยอยู่ถัดไปจากสวนสาธารณะจริงไหม ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ไหนครับอยู่ตรงนี้ทีนี้มันอยู่ตรงกันข้ามลูกอยู่คนละฝั่งถนนนะฉะนั้นมันจะใช้คำว่า next to ไม่ได้ถูกไหมครับนะซึ่งมันอยู่ตรงกันข้ามมากกว่านะครับนะฉะนั้นข้อ B จะเป็นข้อที่ถูกนะครับนะอ่ะส่วนข้อที่20ครับ ข้อที่20ครับว่าไงลูก ข้อที่20ว่าไงลูก ข้อที่ 20 ว่าไงครับ เขาบอกว่า จากโรงเรียน how can you get to the pet shop เขาบอกว่าจากอะไรลูก จากโรงเรียนจะไปร้านขายสัตว์เลี้ยงได้อย่างไร ถูกไหมครับนะ ฉะนั้นมันก็ต้องอาจใช้รูปของประโยคหรือสำนวนในการพูดถามตอบเกี่ยวกับการถามทิศทางให้ถูกต้องถูกไหมครับ ข้อ A เขาบอกว่าอะไรครับ take red street ถูกไหมครับนะ take red street and turn left เลี้ยวซ้าย ถูกไหมครับ ไปที่ถนนลูก Green Street go past the restaurant it is on your left เขาบอกว่าอะไรลูก ใช้ถนน Red Street แล้วเลี้ยวซ้ายไปยังถนน Green เดินผ่านภัตตาคารมันจะอยู่ทางซ้ายมือ ถูกไหมครับ เราก็ย้อนกลับไปดูว่าถ้าเราไปทำไมครับ take ถนน Red Street ถูกไหมถนน Red Street อาจอยู่ตรงนี้ ถูกไหมครับ แล้วทำไมลูกเลี้ยวอาจไปทางตรงนี้ แล้วเลี้ยวอะไรลูก เลี้ยวซ้าย ถูกไหมครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ ถูกไหมครับนะ แล้วก็ทำไมครับ แล้วก็ทำไมลูก เลี้ยวซ้ายไปยังถนน Green Street Green Street ทางนี้ แล้วก็เดินผ่านภัตตาคาร เดินผ่านไปปุ๊บ มันจะอยู่ทำไมครับมันก็อยู่ตรงนี้ คืออยู่ทางซ้ายมือ ฉะนั้นข้อ A นั้นน่าจะเป็นข้อที่ถูกต้องที่สุดนั่นเองนะครับนะ ถูกต้องที่สุดนะอ่ะ ถัดมาเราดูข้อที่ 21 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในข้อที่ 21 นะครับ ข้อที่ 21 เนี่ย ถูกไหมครับ เราจะต้องหาคำตอบทำไมครับ ที่มันทำไมครับ สอดคล้องกันนะครับนะ สอดคล้องกันนั่นเองถูกไหมครับ ทีนี้โจทย์เขาถามว่า would you mind carrying this book for me เขาบอกว่าคุณจะรังเกียจไหมนะครับ ไอ้ would you mind เนี่ยมันแปลว่าจะรังเกียจไหมนะครับนะ คุณจะรังเกียจไหมที่ทำไมครับ carrying นะครับ this book for me คุณจะรังเกียจไหมที่จะทำไมลูกถือหนังสือเหล่านี้ให้ฉันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นหนูจะบอกหนูจะต้องจำไว้ว่าคำถามที่ขึ้นต้นด้วย would you mind เนี่ย นะครับนะเราจะต้องตอบตรงกันข้ามคือเราจะตอบ yes ไม่ได้เพราะถามว่ารังเกียจไหมถูกไหมครับถ้าหนูตอบ yes แสดงว่า ทำไมครับรังเกียจฉะนั้นคำถามที่ขึ้นต้น would you mind เนี่ยหนูจะต้องตอบทำไมครับต้องตอบว่า no ก็คือทำไมครับไม่รังเกียจนั่นเองถูกไหม นะครับห้ามตอบ yes เด็ดขาดนั่นเองนะครับนะครับฉะนั้นเนี่ยหนูก็ต้องมาดูว่าในข้อไหนเนี่ยน่าจะเป็นคำตอบได้ที่ถูกต้องที่สุดถ้าตอบ yes เราตัดทิ้งไปเลยถูกไหมมันใช้ไม่ได้ก็จะเหลือ B กับ D ที่มีความเป็นไปได้ฉะนั้นเนี่ยในข้อทำไมลูกในข้อที่ 21 เนี่ยน่าจะเลือกตอบข้อไหนครับถ้าเป็นข้อ B เรามาดูนะข้อ B จะบอกว่าอะไรลูก นะครับนะจะบอกว่าอะไรลูก no no problem คืออะไรครับไม่เลยไม่มีปัญหากับข้อ D บอกว่าno ไม่รังเกียจมันมีคำว่า please มาคือนะครับนะได้โปรดฉะนั้นเนี่ยข้อไหนที่ตอบได้ถูกต้องที่สุดก็คือข้อ B boy นั่นครับนะอ่ะฉะนั้นจะเห็นว่านักเรียนจะมีทักษะในการทำข้อสอบนะครับได้นะครับอ่ะเราดูข้อถัดมาเลยครับข้อที่ 21 นะครับถัดมาในข้อที่ 22 ถูกไหมครับข้อที่ 22 นะครับ 22 บอกว่าอะไรครับ A พูดว่าอะไรไม่รู้แหละ แต่ B เขาบอกว่า it is sunny and hot ทำไมครับ มันมีแดดแล้วก็ร้อนมากเลย ถูกไหมครับ ฉะนั้น A ต้องถามว่าอะไร ถูกไหมครับ A ต้องถามว่าอะไร A นะครับ มาดู choice นะ A บอกว่า what is the weather like อากาศเป็นยังไงนะครับ What is the weather อากาศคืออะไรนะครับนะ ข้อ C how is the temperature อุณหภูมิเป็นยังไง D what happened in the afternoon เกิดอะไรขึ้นในตอนบ่าย ฉะนั้นเนี่ยในข้อที่ 22 เนี่ยน่าจะเลือกตอบคำตอบใดได้ถูกต้องที่สุดครับ เลือกคำตอบใดได้ถูกต้องที่สุดเอ่ย ก็ต้องเลือกตอบข้อไหนเอ่ยครับ เลือกตอบข้อไหนครับ เพราะในเมื่ออะไรลูก ในเมื่อเราหาอะไรครับ เขาถามมาเกี่ยวกับอะไรครับ เกี่ยวกับในเรื่องของสภาพอากาศถูกไหมครับนะ สภาพอากาศนะครับนะ ฉะนั้นเราก็ทำไมลูกก็จะต้องหาคำถามที่มันเกี่ยวกับสภาพอากาศ ฉะนั้นต้องถามว่าอะไรครับ What is the weather like ถึงจะถูกต้องนั่นเองนะครับนะ อันนี้นะครับจะเป็นแนวข้อสอบนะครับนะเป็นแนวข้อสอบในเรื่องของการสอบเข้าม.1 วิชาภาษาอังกฤษนะครับ ฉะนั้นในบทเรียนหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้มาดูว่าข้อไหนนะครับจะหาคำตอบได้อย่างไรนะครับนะในการทำข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษนะครับนะฉะนั้นวันนี้เราสวัสดีครับ